วันนี้จะมาพูดถึงประโยชน์ของถั่วเพาะงอกนะฮะ ถั่วเขียวนั่นเอง เวลาที่เราจะทำถั่วเพาะงอกเราก็เอาไปแช่น้ำถูกไหมฮะ คืนนึงมันก็จะค่อยๆมีตัวรากที่งอกออกมาแล้วก็ต้นอ่อนที่งอกออกมา ตัวนี้มีประโยชน์มากๆ มีโปรตีนสูงมากๆ พอมันงอกออกมาเนี่ย มันจะมีเอนไซม์ที่ย่อยแป้งในตัวของมันอยู่แล้ว ตัวเอนไซม์ที่ย่อยแป้งนะฮะ ตัวนี้เมื่อไหร่ที่นกกินเข้าไปเนี่ย มันจะไปย่อยโมเลกุลของสารอาหารในถั่วเนี่ยให้มันมีขนาดเล็กลงและนำไปใช้ได้ทันที เมื่อไหร่ที่นกกินถั่วเพาะงอกเข้าไปเนี่ย เอนไซม์พวกนี้มันจะไปย่อยโมเลกุลอาหารแล้วให้มันพร้อมใช้เลย สามารถดูดซึมได้ทันที นกจะได้รับพลังงานแบบเต็มๆเลย เมื่อทำถั่วเพาะงอกแล้วจะต้องเอาไปทำให้สุกก่อนหรือเปล่า ไม่ต้องครับ สามารถให้มันได้เลย ในถั่วเพาะงอกนะฮะ มันจะยับยั้งการทำงานของสารพิษตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเลคติน ตัวนี้ครับมันจะไม่มีในถั่วเพาะงอก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวสารพิษตัวนี้นะฮะ แล้วความรู้อย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้เมื่อไหร่ที่ทำถั่วเพาะงอก น้ำเนี่ยที่มันไม่ถูกไหลเวียนไม่ถูกวนเวียนก็จะเป็นแหล่งของเชื้อแบคทีเรียได้เหมือนกัน ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เพื่อไม่ให้มันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรียนั่นเอง